สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับสินค้าจาก JBL PartyBox นะครับ ที่เห็นทั้งหมดนี้คือเราส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับ นี่รุ่นแรกก็จะเป็น PartyBox สามหนึ่งศูนย์ รุ่นยอดนิยมนะครับ ทั้งหมด สิบสาม ใบนะครับ นี่ PartyBox ครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ แล้วก็มี PartyBox On the Go นะฮะอีกสองใบ On the Go นี่มันมีไมค์ให้ด้วยนะครับ มีไมค์จาก JBL Wireless ให้อีกสองตัวนะครับ เป็นไมค์คู่นะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นใหม่น้องเล็กล่าสุดนะครับ ENCORE นะครับ ENCORE ตัวที่มีไมโครโฟน JBL Wireless รูปทรงใหม่นะครับ นี่ครับ เก็บสินค้าหมดนี้ก็ส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับ อาจจะเป็นการฉลองปีใหม่ เตรียมไว้ฉลองปีใหม่กันนะครับ สำหรับ JBL PartyBox นะฮะปีใหม่ปีนี้ก็เตรียมตัวได้เลยกับ JBL PartyBox นะครับ จัดปาร์ตี้ฉลองปีใหม่กันได้ง่ายๆ ด้วยลำโพงจาก JBL PartyBox นะครับ ซึ่งร้านสาธิตเรามีจำหน่ายทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ของยังมีนะครับ เข้ามาดูกันได้ นี่ครับ ENCORE ตัวใหม่นะครับ นี่มีไมค์โฉบเฉี่ยวเลยสวยมาก มีไมค์คู่ด้วยนะครับ ENCORE ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ENCORE อีกตัวที่มีไม่มีไมค์นะครับ มันมี สองรุ่น แล้วก็รุ่นนี้ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง On the Go อันนี้มีไมค์ wireless จาก JBL ให้คู่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรุ่นพกพารุ่นเล็กนะครับ แล้วก็มีตัว สามหนึ่งศูนย์ นะครับ JBL PartyBox สามหนึ่งศูนย์ รุ่นยอดนิยม ไซส์นี้กำลังดีนะครับสำหรับการจัดปาร์ตี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ไปหมดนี้เลยนะครับ เป็นกำแพงเลยนะครับ ส่งมอบให้คุณลูกค้าวันนี้จาก JBL PartyBox นะครับร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์ธานี ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนเข้ามา อย่าลืมนะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็มาฉลองปีใหม่กันด้วย JBL PartyBox กันได้นะครับ มาดูสินค้าได้ที่ร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ